เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอนจกปูนฉบับใหม่ของ MRE นะครับผมอันดับแรกนะหากองปูนที่เราจกได้ก่อน แล้วก็ให้มันทำมินิเกม ปึ๊บ จกปูนเนี่ยจะได้ปูนนะครับจกตู้น้ำจะได้เป็นเงินแดงนะครับผม ใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมดูคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมบอก วิธีการจกตู้น้ำนั้นก็เดินมากด E ปุ๊บ จะเล่นมินิเกมนะผมมันจะให้กด Q E สลับกันไปเรื่อยๆนะผม Q E Q E ให้ดูตรงสังเกตไอ้จุดสีฟ้าๆนะผมว่าสีฟ้ามันขึ้นอยู่ตรงไหน อันนี้ต้องกดให้ครบ4ครั้งนะครับ เรียบร้อยผมจกได้ง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจก ตู้นะครับผมโดยการจก1ครั้งจะได้น้ำไม่ใช่ดิจก1ครั้งนะจะได้เงินแดง500นะครับผมจะมีโอกาส drop เงินแดงเพิ่มอีก500นะครับอันนี้ก็ต้องไปเสี่ยงดวงกันเองนะครับว่าใครจะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ